สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อัปเดตโควิดวันนี้ สิบ จังหวัดติดเชื้อสูงสุด อัปเดตโควิดวันนี้ สิบ จังหวัดติดเชื้อสูงสุด อัปเดตต่อเนื่องเกาะติดสถานการณ์โควิดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกห้า เกาะติดความคืบหน้า สิบ จังหวัดสูงสุด อันดับที่หนึ่ง กรุงเทพมหานคร หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย สอง สมุทรปราการ หกร้อยแปดสิบแปด ราย สาม ภูเก็ต สี่ร้อยสิบสอง ราย สี่ ชลบุรี สามร้อยเก้าสิบสี่ ราย ห้า นนทบุรี สามร้อยยี่สิบห้า ราย หก ขอนแก่น สองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย เจ็ด ปทุมธานี สองร้อยห้าสิบสาม ราย แปด อุบลราชธานี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย เก้า ลพบุรี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย สิบ เชียงใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ